ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 11 เดือนกันยายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างคูเบสเจอกับยาโรนะครับผมได้คนตรงให้ต่อคูเบสไปในราคาลูกครึ่งนะครับในระยะเพิ่มอีก1ราคานะครับได้ต่อราคาลูกควบไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มและบวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมคูเบสเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 ตามคาดนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่อง4วันติดๆเลยนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นคู่ระหว่างอักราเนสเจอเบดาบิดนะครับอักราเนสอยู่อันดับที่12ของลีกนะครับส่วนเบดาบิดอยู่อันดับที่4ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าอักราเนสบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์4-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างอักราเนส3นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมด3นัดเลยนะครับ5นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้ IBV วิทมันเนียยามาด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบดาบิด3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกมาด้วยสกอร์2-2นะครับฟอร์มดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างอักราเนสจะไม่บบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมียูอันเนสวันมาโกวาดิตและก็วิกเตอร์จอห์นสันนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบดาบิดจะไม่บบ 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยวาลูโอมาซันโอโนจอสันและก็อารอนบายานาซันนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดชเปิดมาเป็นเบดาบิดเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมบอกชอบไปทางทีมเยือนอย่างเบดาบิดมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เบดาบิดดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อเบดาบิดไปในราคา1ลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันธงให้ต่อเบดาบิดไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ